สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องครับ สวัสดีวันจันทร์ครับ วันทำงานพี่น้อง วันจันทร์ที่ 29 ครับ นี่ครับ หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งหลายมื้อนี่ครับ พ่อช้างก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งหลายอยู่ครับ มื้อนี้ครับ มาเบิ่งพื้นที่ที่แม่หน่อยครับ แม่หน่อยเพิ่นได้สั่งดินครับ สั่งบ่าวโทนให้เอาดินมานี่ครับ มาถมไว้ให้มันสูงขึ้นพี่น้องนะครับ ให้มันส่ำพื้นที่เทไว้รอบบ้านนี่ครับพี่น้อง ให้เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับ ก็สูงขึ้นพี่น้อง บ่าวโทนเพิ่นก็ได้หดน้ำ เพราะว่าคันบ่หดไว้ก็สิไงเข้าเฮือนแฮงล่ะพี่น้อง บ่ต้องห่วงครับ เพราะว่าดินมันก็เป็นผงๆ อยู่พี่น้องนี่ครับ มันบ่ได้แม่นดินเปียก นี่ครับ จักหน่อยเราก็สิเอาป้ายออกครับ เคลียร์พื้นที่ ค่อยปรับไปเรื่อยๆ ล่ะพี่น้อง นี่ครับ ปรับระดับครับ บ่าวโทนมันก็เอาน้ำมาหดไว้นะครับ พอให้มันชุ่มชื้นนะครับ พอบ่ได้ไงใส่บ้าน ใส่โตบ้าน บ่ได้ไงใส่ช่างพี่น้องนะครับ มันก็สิยุบลงอีกอยู่ล่ะพี่น้อง ก็สิยุบลงอีกอยู่ บ่ต้องห่วงครับ ดินยังบ่ทันได้แจบดีปานใด นี่ครับ อันที่พื้นเราเทไว้นี่ครับ ก็สิมาถมนี่พอดีเลยพี่น้อง นี่ครับ หม่องนี้ไว้ถ้า นี่พี่น้อง ไว้ถ้าปลูกต้นไม้ หรือว่าไว้จัดสวนนี่ครับ ก็ค่อยขยับขยายขึ้นเรื่อยๆ มื้อนี้ช่างครับ งานบิวอินเพิ่นก็เข้ามาเฮ็ดงานปกติแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่นเข้ามาทำงานนะครับ ตู้ก็เอาใส่เรียบร้อยพี่น้อง สวยงามครับ เริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆ ครับ ภายใน เริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้ว มาเบิ่งบริเวณภายนอกเบิ่งครับนี่ พอดีเลยครับ พื้นที่ปรับไว้ ก็สูงกว่า นี่ครับ สูงขึ้นมาทางหลายเติบพี่น้อง นี่ครับ สูงขึ้นมาหลาย บ่ต้องห่วงครับ มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ นี่พี่น้อง มุมทางนี้ นี่ครับ ใผเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามพี่น้อง นี่ครับ นี่ เบิ่งบริเวณรอบๆ ครับ กว้างขวางขึ้นครับ ลาวหดน้ำไว้อย่างดีเลยบ่าวโทนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งบริเวณรอบๆ เบิ่งพี่น้อง นะครับ อีกมุมหนึ่งครับ ฝั่งทางพี้เพิ่นก็สิได้ถมคือกันพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ดินเพิ่นก็มาส่วนหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเพิ่นก็ค่อยขยับออกมาเรื่อยๆ พี่น้อง เห็นแม่น้อยก็สิสั่งดิน เอาคอกงัวออก ค่อยปรับไปเรื่อยๆ ล่ะพี่น้อง ถ้าอัปเดตความคืบหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ ล่ะครับ ฝากติดตามครับ ช่องนาย ชาแนลครับ มีข่าวสารใหม่ๆ ดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ นี่ นี่แหละครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้อง สวยงาม งานภายในก็สวยงามคือกันครับ ถ้าติดตามเพิ่นแล้วตอนใดนะครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกส่วนหนึ่ง ก็ค่อยขยับขยายออกเรื่อยๆ นะครับ กว้างขวาง บริเวณรอบๆ นี่ครับ ก็สิเต็มพื้นพอดีพี่น้อง นี่ครับ นะครับ ส่วนนี้ก็ยังบ่ได้เต็มดอกพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นเก็บรายละเอียดม้างออกให้หมดพู้นล่ะ ค่อยเอาดินมาใส่จั่งสิงามนะครับ ค่อยเอาต้นไม้ใหญ่มาลงนะครับ ต้นไม้ประดับบ้านพี่น้องนะครับ เห็นแม่น้อยก็อยากได้ต้นไม้เพิ่นว่า อยากได้มาประดับบ้านพองามๆ นะครับ ต้นเสม็ดแดงนะครับ หรือต้นกระโดนบ้านเฮาพี่น้อง เห็นแม่น้อยเพิ่นก็อยากได้นะครับ นี่ครับ ฝากติดตามผลงานน้องนำเด้อพี่น้อง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ ผลงานอีหล่าครับ ส่วนนี้เพิ่นก็ไปทัวร์แถวกรุงเทพฯครับ สิได้ลงมาพู้นล่ะ บ่าวโทนเพิ่นว่าวันที่ 8 พู้นล่ะพี่น้อง ที่ 8 ที่ 9 จั่งสิเดินทางมาบ้านเดือนหน้าพู้นนะครับ เพราะว่างานก็หลายครับ ฝั่งแถวทัวร์แถวกรุงเทพฯพู้นนะครับ ก็ติดตามผลงานอีหล่าได้พี่น้องนะครับ ส่วนผมนายชาแนลครับ ก็มาอัปเดตบ้านให้ FC แฟนคลับได้ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆ แล้วครับ มีหยังเปลี่ยนแปลง มีหยังอัปเดตใหม่ๆ ผมก็สิมาถ่ายคลิปให้ FC ได้เบิ่งเรื่อยๆ แล้วครับ นะครับ ส่วนไฟเพิ่นก็นะครับ เพิ่นก็ติดไฟแผงโซลาร์เซลล์บ่าวโทน พอได้เห็นครับนี่ พอได้เห็น เพราะมันบ่มืดแฮงพี่น้องนี่ครับ เสาไฟเฮาก็สิได้เอาออกคือกัน พี่น้องก็บ่ต้องห่วงครับ สิได้ปรับหมดล่ะครับ พอให้มันพื้นที่กว้างขวางขึ้น มันใหญ่ขึ้น ได้ต้อนรับพี่น้อง FC นะครับ ทางใกล้ทางไกล ได้มาเบิ่งบ้าน ได้มาเยี่ยมหาน้องอุ๋งอิ๋ง มื้อว่างๆ มื้อเพิ่นมาแสดงแถวบ้าน เพิ่นก็มาพักผ่อนพ่อเอกแม่น้อยครับ เอาละครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสร้างศรีสะเกษสร้างบ้าน หรือว่าทีมงานงานบิวอินพี่น้องนะครับ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดบ้านออกมางามๆ ให้พี่น้องได้ชื่นชมนะครับ คลิปนี้นายชาแนลครับ ก็สิขอตัวลาพี่น้อง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งไว้ก่อน มีหยังคืบหน้าค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ